สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคน คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปรถกระบะใช้งานจริง ๆ เลย ใครที่กำลังมองหารถไว้ทำกิน ไว้ขนของหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน วันนี้มีมาให้ชมหนึ่งคันค่ะ เอาล่ะ มาดูคันนี้กันนะคะ เป็น Isuzu TFR หน้าย้อย รุ่นประหยัด ปีพ.ศ. 2539 ค่ะ คันนี้นะ เจ้าของเขาลงข้อมูลไว้ว่า เครื่องกับเกียร์ยังใช้งานได้ปกติ ไม่ได้มีอาการไอ ไม่ดันน้ำ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power แอร์ยังเย็นใช้งานได้จริง สภาพโดยรวมขอพูดตรงๆ แบบไม่อวยนะคะ สีภายนอกมีรอยบ้างตามอายุรถ ไม่ได้ใหม่ไม่ได้เงาเหมือนรถป้ายแดง แต่โครงสร้างตัวรถยังดูตรง คัสซีไม่ผุ จุดนี้ถือว่าสำคัญมากสำหรับรถใช้งาน ล้อแม็กขอบ 18 ยางดอกยังเต็ม ช่วงล่างแน่น ขับแล้วไม่ย้วย เหมาะกับคนที่ซื้อไปใช้งานจริงมากกว่าเอาไปโชว์ รถคันนี้นะคะ เจ้าของแจ้งว่ามีเอกสารครบ พร้อมโอน ภาษีเต็ม รถจอดอยู่ในตัวเมืองพิจิตร ราคาเปิดขายอยู่ที่ 89,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้สำหรับรถกระบะใช้งานรุ่นนี้ แต่ขอย้ำตรงนี้ชัดๆ เลยนะคะ ทางช่องเราไม่ใช่เจ้าของรถ เราเป็นเพียงผู้รีวิว นำข้อมูลที่เจ้าของลงไว้มาเล่าให้ฟังเท่านั้น ถ้าสนใจคันนี้แนะนำให้ไปดูรถด้วยตัวเอง หรืออย่างน้อยวิดีโอคอลดูสภาพรถจริง ตรวจเอกสารให้ครบ เช็คเครื่อง เช็คช่วงล่างก่อนตัดสินใจทุกครั้ง สำคัญมาก อย่าโอนมัดจำใดๆ ทั้งสิ้น ถ้ายังไม่ได้เห็นรถจริง ยังไม่ได้คุยกับเจ้าของโดยตรง หากดูแล้วถูกใจ ติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นจอเลยค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบแนวรถใช้งาน รถทำกิน ราคาจับต้องได้ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ